ครับก็หลังจากที่ถอดเจ้าตัวโคมนี้มานะครับ ก็มานึกถึงปัญหากันต่อว่าเมื่อใส่ไปแล้ว มันจะมีผลกระทบอะไรบ้าง หรือมันต้องไปเจอกับอะไรยังไง ก็ครับ ก็เลยมาจำลองเหตุการณ์กันดูนะครับ โดยใช้เจ้าตัวเนี่ยครับ เป็นจอมอนิเตอร์นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นจอมอนิเตอร์ 4 นิ้วเนี่ยครับ หน้ามันก็อะไรหลายๆอย่างก็จะพอๆกัน แต่ผมใช้แค่ 3 นิ้วเนี่ย ก็จะประมาณนี้ ก็เลยใช้ตัวนี้เป็นตัวแทน ก็อย่างที่เขียนไปใน Facebook ก่อนหน้านี้ด้วยว่า พอเวลาจะใส่เข้าไปไอ้ตัวเนี้ยครับ ตัวจอเข้าไปแล้ว มันจะเป็นยังไงอะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวมาดูกัน อย่างที่ผมได้เขียนไป มันจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่นะครับจอ อันนี้คือตัวโคมนะ นี่นะครับโคม อันนี้คือเทียบจากด้านหน้า ใส่เข้าไปด้านหน้า ดูนะ อันนี้คือจากระยะห่าง จะเห็นแล้วภาพเป็นไฟฟึบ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  แต่เวลาเรามาแปะ นี่ครับ ก็ยังพอเห็นอยู่ แต่เพียงแต่ว่า อย่างที่ผมบอกครับ ว่าถ้ามันลบได้ก็จะดีมาก ก็จะเห็นเป็นคน เป็นรูปภาพอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าลบทับทิมแดงออกไปได้ ลบเกล็ดออกไปได้ ก็จะแบบ จะขึ้นสวยมาก ก็เนี่ยครับ ก็เห็นนะ ก็ดูรู้เรื่องนะ เพียงแต่ว่าภาพมันแดง เพราะว่ามันเป็นงานโชว์ แค่เห็นเป็นภาพขึ้นก็น่าจะโออยู่แล้ว แต่ทำแค่นั้นมันก็ทำไปทำไม ทำให้มันดีไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้า เมื่อกี้ก็ไปแปะจากด้านหลัง เพราะตอนนี้มันแกะไม่ได้ มันต้องใช้เตาอบเปิดครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Mictec อันนี้ก็เป็นการทดลองก่อน อาจจะยังไม่สมบูรณ์อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ ค่อยๆแก้ไขกันไป ทีละเรื่องสองเรื่อง วาเลนตี้มัน 20,000 แต่ถ้าผมทำนี่ก็ไม่น่าเกินหมื่นนะ เพราะว่ามันมีโคมอยู่แล้ว แล้วใส่จอเข้าไปข้างละ3 แล้วต้องไปซื้อไฟออปติกมาอีก แล้วไหนจะค่าเปิดโคมอีก โอ้ หลายเรื่อง แต่ก็อย่าว่ากันเลยนะ ในเมื่อรุ่นใหม่มันซื้อไฟวาเลนตี้ได้คู่ละ 20,000 ผมทำคู่ละไม่เกินหมื่น ก็ความสุขทางใจอะครับ